สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เฉลิมชัย วูดซั่ม เฉลิมชัย วูดซั่มกับประชาธิปัตย์เดดวูด การประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีของพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อสรรหาหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ที่คาราคาซังมานานเกือบครึ่งปีที่สุด ก็เรียบร้อยลงตัวเรียบร้อยสมใจโรงเรียนวูดซั่มพร้อมเกิดรอยแครกกับตัวอาคารสถาบันการเมืองนี้ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตรวจสอบจะมองข้ามอันตรายนี้ไปไม่ได้ ตรวจสอบว่า สาเหตุเกิดจากเสาใดเสาหนึ่งเกิดทรุดตัว และดึงให้ผนังที่ติดกับเสาเกิดรอยร้าว หากดูจากแนวรอยร้าวก็จะรู้ว่าเสาต้นใดเป็นตัวดึงให้ผนังฉีกออกจากกัน ถ้าพบให้ตรวจสอบความกว้างและความยาวของรอยแครกนั้น ถ้าไม่มีการขยายเพิ่มขึ้นมากก็อาจยังไม่เป็นอันตราย แต่หากมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าอาการเริ่มหนักแล้ว ยิ่งถ้าลามไปทั้งอาคารด้วยแล้วอาจทำให้อาคารถล่มได้เลย ด้วยที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า หลังการประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ก็เกิดอาการลั่นสั่นสะเทือนให้ต้องจับตา จนไม่สามารถมองข้ามได้ มาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องยอมรับว่าได้กลายเป็นมาสคอตของประชาธิปัตย์ที่สร้างมาตรฐานคำว่า สุภาพบุรุษนักการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์ ท่ามกลางเสียงตบมือหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกตั้งเกือบหมดรูป รักษาสัจวาจาตามคติพจน์ที่คนประชาธิปัตย์ที่เคารพพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่ว่า สัจจังเวอมตวาจา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย ลาออกจากการเป็นท่านผู้ทรงเกียรติเพื่อหยุดยั้งการถมน้ำลายรถฟ้าที่ต้องลงคะแนนสนับสนุนลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย ทว่า หลังการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ที่ได้อุดด้าจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นหัวหน้าพรรค พร้อมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ อภิสิทธิ์ก็ยังเดินบนถนนการเมืองในฐานะสมาชิกพรรค ที่เป็นมาสคอตของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดมา แม้กระทั่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ไม่ลงเลือกตั้งแต่ก็ยังลงพื้นที่ช่วยเพื่อนตัวแทนพรรคหาเสียงอย่างมิย่อท้อ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายกับการประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แน่นอนการเลือกตั้งที่ล้มเหลวในสนามการเมืองไทย ต่อด้วยการเลือกตั้งภายในพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีโพยมีรหัสลับส่งซิกกันจนกระทั่งได้กรรมการบริหารพรรคชุดที่ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงต่อสาธารณชน และการเปิดใจของคีย์แมนคนสำคัญตัวต่อตัวของพรรค การลาออกของอภิสิทธิ์จึงมีเหตุและผลเพียงอย่างเดียวคืออุดมการณ์ที่เปลี่ยนไปของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สองประการที่พิจารณาตัดสินใจได้จะเห็นได้จาก หนึ่ง การเปิดดีลลับที่ฮ่องกง ไม่ว่าตอนนั้นข้อสรุปจะลงตัวอย่างไร แต่พรรคประชาธิปัตย์ถมน้ำลายรดฟ้าอย่างสิ้นอุดมการณ์ ยกมือสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์มิได้ถูกรับเชิญให้ร่วมสังฆกรรมร่วมหอขึ้นเตียงด้วยซ้ำ และจนวินาทีนี้เก้าอี้ในรัฐบาลยังว่างอีกสองตำแหน่ง ให้นักการเมืองที่กระสันที่กลัวอดอยากจากการเป็นฝ่ายค้านเข้าร่วมรัฐบาล สอง พฤติกรรมที่ชัดเจนในการสนับสนุนโจรโทนี่วูดซัมทักษิณชินวัตรให้อยู่เหนือสังคมไทย กลับมารับโทษทัณฑ์ตามคำพิพากษากระบวนการยุติธรรมไทย แต่จนบัดนี้ หนึ่งร้อยวันผ่าน ยังนอนบนฟูกด้วยบรรยากาศแวดล้อมแสนเลิศหรู ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งกลับไม่ใยดีนำพาที่จะยื่นญัตตินี้เพื่อเร่งรัดให้รัฐบาลเพื่อไทยดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายที่ควรจะเป็น รอยแครกเริ่มมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ และลุกลามอย่างรวดเร็ว ไม่เว้นแม้การลาออกของยุวประชาธิปัตย์ในหลายพื้นที่ นับจากนี้พรรคประชาธิปัตย์ ก็จะเป็นเพียงไม้ตายซากทางการเมือง ให้สมาชิกพรรคกว่าสามล้านคนและคอการเมืองในสภากาแฟได้พูดถึงเรื่องที่จับได้เท่านั้น เป็นความพ่ายแพ้ที่หมดรูปของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นชัยชนะของผู้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอีกครั้ง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ